ค่ะ ขอโอกาสสอบถามพระอาจารย์นะคะ มีญาติธรรมนะคะ เขามีความสงสัยว่าการที่เราจะมาเดินมาถึงจุดภาวนาค่ะ จำเป็นไหมคะที่เราจะต้องสร้างทาน ศีลมาให้ครบหรือว่ามาให้เต็มก่อน เราถึงจะมีจิตที่อยากภาวนาค่ะ
ที่จริงคำถามเนี่ย มันไม่น่าเป็นคำถามด้วยนะ เข้าใจไหมว่าคนน่ะ ถ้าเริ่มมีใจที่คิดจะภาวนา อันนี้ตอบแบบเด็กๆเลยนะเด็กก็คิดได้คำนี้แต่ไม่รู้ว่าใครพาคิดอย่างนี้ คนที่เริ่มมีใจที่จะภาวนาแสดงว่าสั่งสมมามากแล้ว มันถึงจะมีใจภาวนา มันเหมือนคนที่คิดจะขับรถอ่ะ มันต้องรู้ว่าตัวเอง ขับรถได้อ่ะมันต้องรู้ความสามารถรู้ระดับความสามารถของตัวเองได้แล้วอ่ะตอนนี้การสะสมของเขาเนี่ยเขารู้แล้ว เขาถึงจะมาภาวนา แต่นี้ เบื้องต้นต่างหากที่พระเจ้าบอกว่าคนแต่ก่อนมันจะหวงคนมันหวงของ เขาเรียกความโลภนะ มันจะจาคะเสียสละของออกไปเนี่ยมันยาก มันก็เลยเป็นอุบายอย่างหนึ่งให้คนเนี่ยมีการเสียสละก่อน เพื่อมีการแบ่งปันก่อนเพราะทานเนี่ยเป็นเรื่องของการแบ่งปัน ศีล ที่พระเจ้าพูดเนี่ยท่านหมายถึงศีลใจ ศีลที่เกิดจากใจคือการที่ เป็นปกติของใจนั่นเอง แต่ศีลที่สังคมเข้าใจเนี่ยที่เราเคยพูดหลายครั้ง ศีลแบบเนี้ย ไอ้ที่ทานแล้วก็เข้าใจว่าของไปให้เขาเรียกว่าทานหรือการทำบุญนี่เรียกว่าทานเราเข้าใจงั้นสังคมอ่ะ ต้องทำเยอะๆเพื่ออะไรเพื่อจะได้ภาวนาได้เยอะชาติหน้าต่อไปเราจะได้ไปนู่นไปนี่นั่นนะ <laughs> มันก็เป็นระดับของความเชื่อถูกไหม ศีลแบบนี้ก็เป็นศีลสังคมศีลความเชื่อเหมือนกันแต่ศีลที่พระเจ้าพูดไม่ใช่ศีลตรงนี้เป็นศีลใจเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์เพราะศีลมันแปลว่าปกติ คนที่จะมาเถียงเรื่องนี้กันน่ะไปแปลก่อนไปให้เข้าใจความหมายของบาลีก่อนว่าศีลมันแปลว่าปกติ ภาวนาเนี่ยแปลให้มันทำให้มันเจริญขึ้น ให้มันดีขึ้น เขาเรียกภาวนาแต่ไม่ใช่มาท่องอะไรขึ้นมาไปสักอย่างหนึ่งอ่ะอันนั้นเขาเรียกบริกรรม ทานศีลภาวนาเราไม่ได้ เป็นอย่างที่ทุกคนคิดเลยภาวนามาแปลว่าทำให้มันเจริญไม่ได้แปลบริกรรมถ้าท่อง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 เงี้ยมันเป็นบริกรรม นี่แหละคือระดับความเข้าใจเห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยมันกลิ้งกรอกฮะ มันกลิ้งกรอกแล้วมันสามารถที่จะตีความพระพุทธเจ้าสอนธรรมเป็นอารมณ์ถ้าชี้เข้าไปที่เห็นตัวปัญญาปัญญามันไม่ใช่ความคิดนะฮะปัญญามันเป็น ความรู้ ความรู้อะไรรู้ในกองสังขาร เขาเรียกปัญญา แต่โลกนี้ใช้ความจำ ที่เขาเรียกโลกุตระ กับโลกิยะ ปฏิบัติไปในขั้นไหนขั้นที่เหาะเหินเดินอากาศได้ยังเป็นขั้นฌานโลกีเพราะท่านสมาธิเนี่ยเต็มที่ของสมาธิเนี่ยมันได้แค่ฌานโลกี เราทำภาวนาเนี่ยเพื่อให้ได้โลกุตตรธรรมคือความหลุดพ้น บอกว่าทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนาเบื้องต้นที่ความเข้าใจก็เข้าใจในระดับสังคม ที่สังคมเข้าใจได้ก็คืออย่างนั้นแหละอย่างที่เราเข้าใจทุกบ้านทุกเมืองนี่แหละก็คือเอาของไปให้ทานเอาของไปทำบุญที่วัด เรียกว่าทาน ศีลก็คือห้ามฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดกาม พูดปด ดื่มสุรา อย่างเงี้ยนั่นเนี่ยอันนี้ศีลเนี่ย ศีลความคิด <laughs> เป็นศีลความคิดคิดเอาพอจะฆ่าสัตว์อุ้ยบาปแล้วก็ทุกข์ พอจะลักทรัพย์เขา อุ้ยมันลักทรัพย์เขาบาปไม่ทำอ่ะแต่คนที่ไม่คิดอย่างนี้ก็มีเช่นอะไร โจรมันลักทรัพย์ใครมันไม่ได้คิดนะ <laughs> โจรเนี่ยมันแล้วถามว่าไงโจรเป็นอย่างนั้นก็มีถ้าคนมันมีตรงนี้มันก็ไม่ได้มีโจรเกิดขึ้นมาได้ แสดงว่า มันเป็นเฉพาะคนที่คิดนะที่มันตั้งตรงนี้และในที่สุดก็อะไร เราก็ตั้งอย่าลืมนะว่า ห้ามฆ่าสัตว์ เราเคยพูดไว้หลายๆที่แต่ว่ายังไม่เคยลงไปคลิปถ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าฆ่าตรงนี้เป็นบาปเนี่ยท่านก็คงไม่ฉันเนื้อสัตว์นะ แต่พระพุทธเจ้าฉันเนื้อสัตว์นะมันยังมีเป็นนัยยะเขาว่า ไม่รู้เห็นไม่ได้ลงมือทำไม่ได้สั่งให้ผู้อื่นฆ่า เราพูดให้ไปคิดเป็นการบ้านว่า สมมุติว่าเขาต้มปลาช่อนมาแล้วก็ มาถวายพระเนี่ยร้อนๆเนี่ยคนเอาไปวัดเนี่ยเขาต้องเอาของดีๆไปใช่ไหมต้มปลาช่อนแบบนั่นมาเลยแล้วมาถวายพระเราถามว่าพระไม่สงสัยว่าเขาฆ่ามาปลาเนี่ย พระมันไม่มีสมองขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่รู้ว่า ปลาช่อนเนี่ยมันโดนฆ่ามาหรือว่ามันตายเอง ใช่ไหมถ้าสงสัยก็ฉันไม่ได้ไง สงสัยก็ฉันไม่ได้เราคิดใหม่ก็ได้นะคิดใหม่ก็ได้อย่าไปเอาดักดานอย่าไปเอาแบบความเชื่อแบบงมแล้วไม่กล้าคิดต่างเลย ครูบาอาจารย์เคยสอนเราไว้ ภายนอกกอลำมันจะใหญ่ฮะ เห็นต่าง ไม่ได้หมายความว่าเขาแตกแยกนะฮะ มุมมองที่ต่างกัน มันเกิดขึ้นได้ฮะ คนมันปัญญาไม่เท่ากันการสะสมไม่เท่ากัน บางคนปฏิบัติธรรมเข้าถึง โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนนู้นนี้นั่นก็ได้ฮะอย่างพระเจ้าแสดงธรรมเนี่ย คนที่บรรลุธรรมเป็นอรหันต์เนี่ย ไม่ได้ผ่านศีลภาวนานู่นนี่นั่นไม่ได้ผ่านอะไรเลยฮะ ไม่ได้ผ่านขั้นตอนเราจะไปบอกว่ายุคของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้น ยุคไหนก็มีได้บางคนมาอย่างพระปัจเจกอย่างเงี้ย สามารถเข้าถึงได้เองโดยที่ไม่ต้องฟังคำสั่งสอนจากพระเจ้าก็มี บุคคลพิเศษ บุคคลที่สั่งสมมาบารมีเต็มแล้ว บางทีมีอะไรไปสะกิดเขานิดเดียว เขาเข้าถึงได้เลยฮะ อย่างครูบาอาจารย์มีแล้วไม่ออกมาพูดกันเยอะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปประมาทใครว่า ต้องทำขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้ถึงจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ระดับความเชื่อที่ฐานขอปิดท้ายตรงนี้ว่า ระดับ ทานศีลภาวนาที่เราเข้าใจเนี่ยเป็นระดับสังคมเข้าใจฮะ เป็นที่ระดับสังคมเข้าใจคนเราถ้าไม่มีบารมีแก่กล้าบารมีไม่แก่กล้าบารมีไม่เต็มไม่คิดภาวนาฮะ ขอฝากไว้แค่นี้